สวัสดีครับพี่น้องครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้อง
สวัสดีครับพอถาวิถีอีสานครับผม
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้พ่อให้การประธานเนาะ
พอกันนี้เข้าละ
ครับผมวันนี้กำลังจะพาพี่น้องมาหาปลาเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็อยู่
ลงป่าเมื่อนี้ลงป่า
ครับผมมื้อนี้อยู่ที่ ห้อง ห้วยข้าง
ห้องหัวห้องเสียก
ครับผม เบิง
บ้านเฮาเอิ้นห้องเสียก
ครับผมเบิงพี่น้องครับผมอันนี้คือภาพบรรยากาศพี่น้องครับพี่น้องเพิ่นมาหากินพี่น้องครับหลังจากที่ ช่วงนี้น้ำลดนะพี่เนาะ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยเพิ่นเล่นแห่ทีเนาะไอ้แห่ห้างบอกพ่อทาเนี่ย
ห่าง
แห่งมเนาะ แต่ว่าพ่อถาว่าเล่นแห่ทีแล้วนะพี่น้องครับ
อยู่เนี่ยที่แล้วมันยังไม่ได้งุ้ม
เออเอาลองเบิ้งลองเบิ้ง โอ้พี่น้องครับอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกพี่น้องครับผมที่มาหากินแถวนี้นะพ่อถาเนาะ ปกติบ่ได้มาพี่น้องครับโซนทางนี้
ไม่ได้มาเสีย
บ่ได้มาหลายปีแล้ว
เพิ่นเอาปลาเมื่อเหลือจังมา
<laughs> เออ
แต่ว่าก็บ่ทันหมดหรอกว่า
เอา
ลงเลี้ยวไปอยู่
โอ้ย ไปตาห่าวเขาบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาจวดพิถาจวด
เอาลองดูท้าหู
จวดพิถาจวด
ไป มาตรฐานพี่น้องครับ พิถาพี่น้อง <laughs> โอ้ ส่วนมากนี่ก็ จะเป็นพวกปลาขาวเนาะปลาขาวเนาะแถวนี้เนาะ
ปลาขาวปลาแง่งปลากา
ครับผมก็
ทุกชนิดละ
สมกับแห่แล้วพี่น้องครับผมพ่อถาเมื่อนี้เล่นแห่ที่พี่น้องครับเล่นบักสามเส้นเท่าไหร่เพิ่นว่า
เดี๋ยวนี้ที่เลยนะที่มัน
โอ้ยพี่น้องเพิ่นเมื่อไหร่ได้ผู้เพิ่นนั่นนักอะไรผู้เพิ่นพ่อเนาะ เพิ่นว่ายัดปลาเน่าเนาะพี่น้องครับ แต่ว่าเฮาเนี่ยหากะมาเนี่ยมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเฮาสิหมานคือเพิ่นบ่ ป๊าดแต่เขาอยู่ให้ถา
ยังว่า
<laughs> กินตม อุ้ยเอาเริ่มเห็นโตแล้วเริ่มเห็นโตแล้ว
เขาว่าเขา ตัวไหนมันเขาเฮาตัวนั้น
เออเอา โอ้โห
ใจเย็นลูกใจเย็นจะติงจะติง
ป๊าดพี่น้องครับ แต่ว่าแถว
หยุด
แต่ว่าที่เพิ่นตึกนี่เพิ่นเล็กๆไม่เพิ่นว่าพี่น้อง ใหญ่ๆทำเนาะประธานเนาะ
หยุด น้องไม่จะติงน้องไม่
<laughs> น้องไม้เจาะไปเรื่องเรือเพิ่นบ่กินของน้อยตัวบอกมาโอ้ย
ผมจะกินตัวน้อยหรอก
เออ ค่อยถามว่าครับตึกแบบนี้ตึกอยู่เบิดมือแล้วพี่น้องครับ
เออมันหอดมาเลี้ยง
<laughs> เอ้ยแต่มันพี่น้องเอ้ย
มาหัวปลาเฮา
โอ้ยพ่อปางสิคิดฮอดแม่แหลม พ่อถา
มันลูกไส้ก็จะว่าไปใส่บุนี่ใส่บุ
เออ บอกว่าพ่อปางสินี่คิดฮอดแม่แหลม
เนี่ย
มักขนาดนี้นะ
มาเด้อมาเด้อแม่แหลมเอ้ยมาปลดปลาซอยนี่นะ
ปลาขาวพี่น้องครับทั้งบ้านเฮาทั้งผุนเพิ่นไปหาตัวน้อยๆตั้มบ่ใหญ่ปานนี้ทำดี
อันนี้ปลาสอย
โอ้ยพวกปลาสอยเนี่ยปลาจอบบ่นี่แม่นปลาจอบบ่
ปลาสอยก็ไหล อันนี้ปลากุม
โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับเอาเบิ่งแต่ละบาท
ปลากุมปลาจอก
โอ้ย
ตัว
อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับหัวข้าข้างเขาเนาะ เยอะเบิ่งนะ บาทนึงนี่บ่หลุดกว่า
เช้า
บาท <laughs> บาทละเศร้าวะติโอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าไงว่าบรุษก็10ละพี่น้องครับผม7ตัว8ตัวแล้วมีพี่น้องครับ
ว่าเย็นนับหอยใส่น้ำมา
อ๋อนี่
แต่ว่าขาดผู้เดียวที
ขาดอะไรอีก
นั่นน้อย
โอ้ย
โอ้โหลูกไส้
ลูกน้อยบ่ทันได้มา
ลูกไส้ตึกตั้งปุ่น
เพิ่นย่างน้ำสามเขาอยู่
ให้ยางเงินเด้อ
<laughs> หมูเพิ่นเอาปลาผมมาเอาเนี่ยมาติ พี่น้องครับมาเด้อพี่น้องครับพอดีได้ปลาพี่น้องครับผม
สวย
โอ้ยงามผักปลาสวยก็ได้ พิกัดบ้านดูเก่าล่ะพี่น้องครับ แต่ว่าน้ำช่วงนี้นี่ก็ ลดได้บ่หึงเราถามเจ้าไหนก็สิเพิ่มบ่ขึ้นว่า
จังไรล่ะ
หาฝนเนาะ
นี่กำลังคือมัน
ครับผม <laughs> เพราะว่า เพิ่นกับปล่อยออกพี่น้องครับผมช่วงนี้ก็ได้ประตูระบายน้ำบ่ได้แล้วเรื่องไหนบุปล่อยน้ำลงซี่เพิ่นเลย
ปล่อยเรื่อยๆเฮ็ดบ่ทันแล้วเดิอยู่นี่
ปาดเบิกพี่น้องครับปลาเนี่ย
อดเอาอดเอาเฮ็ดประตูน้ำเลี้ยวก่อน
สมพอมันได้ไปตากเด้อไปเบิ่งหนาเงินผู้ใดคือได้ปลาตากแท้เพิ่นมากินอยู่นี่เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์เลยพี่น้องครับผม อันนี้เหลือกินเพิ่นดอกพี่น้องครับ นะ
เย็นๆผมมาเมื่อเดียวก็สิได้ตากเอื้อนนี่ล่ะ
ตากแห้งแล้วภาษารอ
ตากเสีย
ว่าตากแห้งพี่น้องครับ
ตากเสียตากเสีย
เย้ <laughs> ปลามีแต่งามๆพี่น้องครับคุณนะ อันนี้ปลาอย่างก่อน
อันนี้ปลาของงามหมด
แม่นบ่เฮ้ยพี่น้องครับเอามาตรฐาน ปลาจอกบ่เนี่ย เอาล่ะบานนี้โอ้ยแต่ละบาท
อันนี้คุณสร้อยคุณสร้อย
เบิ่งเนี่ยพี่น้องครับปลาสวยก็งามครับ เอา ผู้เล่นเพิ่นเล่นปลาไงพี่น้องครับเพิ่นเล่นตัวละ2 โล 3 โลพอดีน่ะ
เอาอะไรปลาหน่อยเขามาฟังเด้อพี่น้อง
เขากินปลาน้อยเท่ากันพี่น้องช่วงนี้
มาเข้าไปเอา
<laughs> อุ้ยเบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งปลาแง่งปลาเงื้องนี่ก็ไข่ดินี่ นี่นะพี่น้องครับนี่ อันนี้นี่พระถามมาตึก2 บาทพี่น้องครับผมนี่
ปลาไปล้างมันอยู่
เฮ้ยเราจังล่าง โอ้มันจะได้เมื่อถุงแงงไปแล้ว
บ่ตรงยังว่ามัน
บ่หมานบ่คือคู่เนาะ
บ่คือผูกบ่คือกระตา
เอาไป ครับผมเดี๋ยวเบิ่งจากปาดก่อนนะมันฟุกบ่เมื่อกี้นี่เฮ้ยจังได๋
โอ้ยไปลองลูก เต็มเหียอยู่พุ่น
ใช่ละ มาพี่หามาพี่ เต็มแฮนี่ใบไม้บ่ <laughs> ที่เนี่ย
น้ำตอบัวนี่บ่ต้อง
โซนทางนั้นปะเมื่อกี้เขาตึกอยู่นี่บ่เมื่อกี้นี่
ตอบัวนี่ฝามันเข้าส้นตอบัว
โอ้
เอาไปตึกเป็นแปลนปืน
ครับผม อันเพิ่นยืนจอบอยู่เพิ่นบ่ได้ จอบไปอย่างไรพี่น้องครับเพิ่นเอางี้เพิ่นว่า โอ้
คนไม่รู้หาจักหากินอยู่
เอา เบิ่งอีกก่อนนะไม่ท้าเจ้า ฟุกติ
อันนี้บ่มีโฟกเด้อนี่
บ่มีฟุกกันบ่
บ่
เอาลองเบิ่งอีกนะ
เอาแคน
<laughs>
มันก็น้องไหม
น้องไม้มันบนเหรียญตัวน้อยๆเพิ่นว่าไป
เอาชัว
โอ้ยมาตรฐานพี่น้องเอ้ย เอา สิบหมานคือบัตรเมื่อกี้นี่บ่เบิ่งลังกันพี่น้อง พุ่นนะ
งามว่ากำผาพระเวท
ครับพี่น้องเพิ่นกะ พุ่นละพี่น้องครับผมเล่นบักง่ายๆ เฮาเล่นบักน้อยๆ โอ้แห่ไม้นี่หมานอยู่ตัวนี่ไม่ท่า
มันตัวเป็นซื่ออยู่
<laughs> ว่า พุ่นนะคุณพ่อเพิ่นก็ได้บายแล้วเบิ่มแล้วพุ่นน่ะเบิ่ม เอาเบิ่งพี่น้องครับเอา คือเป็นมิตรรอบนี้
คนมันห้าวเหียนห้าวบ่เป็น
มีจังหวะดิ
ห้าว มันต้องมีจังหวะปลาเขาเผาพวกเขาเผา
นี่ข้าว่าเป็นกับบ่เขาเลยเนาะ
บ่มีเขา
โอ้ยเฉพาะว่าตึกกับพันลัดว่าป่าคือบ่อนอยู่สันว่า
นั่น
ป่าจำมาห้าวละบุ้ยฮอดป่าว่าซั่นว่า
หาตัวจังหนึ่งมันดิบลงที่ตมใจที่ขาดขึ้นมาติดเผาจ่อ
เตี้ย บ่มีจังหวะผมตัวพี่น้อง <laughs> อ๋อจิตตมพี่น้องเอ้ย
มันยังว่า
สิเบียงเขาไปถาตัวพี่น้องครับบ่ฝีมือนี่
เรียนมันหลาย
ห้าวบ่เขาดีเด้พุ่นน่ะเอ้ยยกขึ้นได้บ่ถาแห่เจ้าอยู่บ่ขาดติ
ปัญญาที่ขาดก็ยังยกสูง
เตี้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องครับรุ่นออกแห่พี่น้องครับนี่นะ
โอ้ยออกทางเข้า
เอ้ยเอาให้เขาออกกันเนี่ย พี่น้องครับเมื่อ
ตั้งที่เก่าติมา
มันบ่แม่นผูกตัวฝีมือนี่ตัวนี้แหม่
โอ้ยฝีมือล้วนนี่แม่
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยตึกเอาแต่ละบาทพี่น้องครับ ป่าหอยข้างเขานี่พี่ลึกพี่หลังเลยพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่นี่
โม่จากพันธาวิถีอีสานเนาะ
บักของแท้พี่น้องครับเบิ่งเอา
คุณน้องกาก็มี
แต่ละบาท เอ้ยมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มึงเนี่ยพี่น้องครับ ปวดบาทละเป็น10ไม่แย่มันได้แค่ชัดเลยพี่น้องครับตู้แต่ว่าปลาแงงว่าได้พออยู่รอบนี้
เดี๋ยวก็พอดอก
เตี้ยได้แต่ยังหวะได้วะเตี้ย ตากแห้งพี่น้องครับผมปลาขาวประมาณนี้นี่แต่เก่าเดี๋ยวพระทาใส่ด่างไปเอ็ดปลาแดกเนาะ โอ้โห โอ้จะเป็นคักแน่หลายพี่น้องครับที่กินนี่ มา2-3 บาทกับพ่อเนาะมาถาเนาะ
โอ้คันบ่ก็
สำสิกินแต่ว่ากะครับย่ามมันได้ก็ยังได้หลายเด้เนาะ
น้ำมันไหลก็เอาอยู่ละจังน้อยอยู่
<laughs> ฝากพี่ ฝากพี่ฝากน้องอยู่ดิว่าเด้
บัวพี่น้องหลาย
ง่วยเพิ่นว่าพี่น้องครับตากแห้งไว้ในคักปันหยังดิ พุ่นน่ะ หอยกับพ่อหอย
หอยบ่
บ่เอาเนาะเอาแต่ปลา
เอาปลาก่อน
คักแน่หลายพี่น้องเลย ปั๊บพุ่นน่ะ ปึ๊บ ปลาขาวใสพี่น้องครับพุ่นน่ะอู้ยปลากาเนี่ย งามเลยพี่น้อง มาตรฐานเลยวะ
แต่มาแต่เช้าได้เมียบ้านนั่น
ว้ายจะได้เมื่อแล้วครับ สุพอกายหนาเงื่อนผู้ใดขึ้นป่าซ้ายมาตากกระดอกกันดิ <laughs> ไอ้ของแล้ว ข้าเอตนาพี่น้องครับไปหากันอะไรอยู่แต่หน้าไปพาใส่ตะเบ็ดเพิ่นว่าหากินแต่เลาะหน้าเพิ่นว่าหากินไก่ดอกเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พันรัดกระไดพี่น้องครับได้มาคือกันพุ่นน่ะอู้มาตึกแต่พี่ละคู่กันพี่น่ะ ตึกลำ น้ำหลังให้ถาเบิ่งพี่น้องครับ
คู่กัน
ตึกแหอยู่ประมาณ3 บาท4 บาทพี่น้อง ป่าไม่ได้งามเลยเอาเจ็กบาทนะมาถาม
มันเป็นจักบาทเราเอาหลายบาทอยู่
เบิ่งอีกก็นะ เอาเบิ่งกันหน่อยนะครับจะมาอีกบ่บาทนี่ พี่น้องครับมาเบิ่งอีพ่อเพิ่น
ห้วยข้า
หากมาวังหนึ่งนี่ปะเต้พ่อ
เออ
ไปเนี่ยไป
เอาของมาหน่อยพ่อตัวพ่อ
เขาควงก็ยับบอก
มาวังหนึ่งนี่พี่น้องครับเบิ่งเอา <laughs> เอาของมาหน่อยพ่อ
ฮะ
เอาของมาหน่อยพ่อจะได้เอาเมื่อเอาไว้ทักวันเอาของมาใหม่อีกนะพ่อเนาะ
ไม่กันมันผู้หญิงก็เสียบ่อยอยู่หรอวะ
<laughs> พี่น้องเลยคักแน่หลาย
ฮะ
โอ้ยเบิ่งปะตองปากกาพี่น้องครับ
จังซี่แม่เขาขึ้นมา
สุดยอดนะพ่อเนาะ
คันแม่นผู้หญิงดิ100,000เขาบ่ต่อนี่
ปิ้ง เฮ้ยเนาะ
เฮ้
ใส่
นี่
เห็นแล้วคุณว่า
100,000เขาบ่ต่อเลยล่ะนี่
ใส่ซะ
เอาเลยป๋าเขาบอกแล้ว นำไม่รถแล้ว
มาวังหนึ่งนี่พระท่านว่า
มาบาง จะชั่วโมงนี่เนาะ
โอ้พี่น้องครับมาบอกชั่วโมงคุณว่าแต่มันครับ
สูมือเมียแล้วซ้ำนี่
แม่นว่าพ่อมาจากมือแล้วเดี๋ยวบอกอยู่นี่
แม่น ว้าย มันนี่เป็นไรคิดแต่สิ
ป๊าดตากเป็นตากสิพ่อ
เอ๊ะ
จักตากใจไปแดกแล้ววะติ
ว้าย น่าประแดกปลาไหลเนาะ
เฮ้ยพี่น้องครับ
อันหาเมียหน่อยมาจำแบบพ่อจะใส่
แม่นเด้อพ่อเนาะ
ไอ้ปลูกใส่ยังไงได้ไหม
ครับ
อันนี้เดี๋ยวจะค่อยเขาก็บอกเขาก็บอกมาดิ
โอ้ <laughs> เฮาละเฝ้าไว้ซื้อพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านดอนดูอีพ่ออยู่บ้านไหนครับพ่อ
มาได้ก่อน
อยู่บ้านดอนดูเหรอครับผมบ่ได้มาจากเทื่อ
มานอนดู
<laughs> บ่ได้มาโซนนั้นอีกเทื่อ
นอนดูไปพ่อกันครับเพิ่นติ้งอยู่ปุ่นเสียติ้ง
เตี้ย ครับผม
ไปขายยาพ่อกัน
ครับ
แกบวชอยู่
เอา
หุ้ย มันจะติ้งหมดเหรอแม่นปะ
ครับ
อันนี้ก็ดองตัวตุ้นนี่
ครับโอ้อีพ่อ
ปูเขายี่
ดองน้องอันนี้เพิ่นบ่อยไอ้คุณแม่ตุ้นนี่เนาะพ่อตายเนาะ
ดอง ดองเขาตุ้นนี่ละ
ครับอ๋อ
ตุ้นตานี่ละ
ครับผมเอาหมานพ่อเอ้ยใส่ขาห้องบัดนี้ กินต้มอักลัก มาฐานคือเก่า
ทำก็ตัวเล็กน้อยละ เขาว่าเสียค่อยไว้ก็ยังคุย
เยอะ
ไม่เสียที่
ป๊าดพี่น้องครับ <laughs> นี่แต่เดียวเดียว อันนี้เพิ่นมาใส่ไว้เพิ่นขี้ข้านปลดตีเบาอยู่เนี่ย
อันคนพ่อแล้วไหม
ป๊าดพี่น้องครับเบิ่งเนี่ยมองมาใส่ถิ่มไว้บ่มาปลดเอาพี่น้องเอ้ย มีแต่เดียวเดียว
อันไปทางบนอันตัวใหญ่ๆกดเอาดิ
เฮ้ย รุ่นนี้มันเอ็ดไปแดกได้ตัวไปถาเอ็ดไปแดกได้อยู่บ่เนี่ย
อีสานไม่ชอบ
<laughs> โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องครับมองห่างๆเพิ่นละบ่มาเอาแม่พี่น้องครับเพิ่นพ่อเพิ่นถิ่มไปจังซี่เลยแม่โอ้ยบ่สิได้พี่น้องเอ้ยปลามีแต่งามๆเลยล่ะ สุดพุ่นละพี่น้องครับ เอาเจ้าเพื่อเลย อุ้ยเฮ้ยท่าไม่เนี่ยสดๆเลยนะ ถึงสดๆเลยหาท่านั่นน่ะ
ไปสดแล้วไปแล้ว
โอ้ยไปแล้ว
บ่เอา
ไป
ให้มันไป
หาตึกเอามันจะขี่มือดิ พี่น้องครับผมหลักจากได้ป่ามาพี่น้องครับผมเมื่อนี้พ่อถาไว้สิฝานเล่มไว้ถา
นี่แหละเขาเอิ้นสร้อยวงแหวน
สูตรเด็ดเป็นพี่น้องครับมาเนี่ยสวยวงแหวนพี่น้องเลยปลาสวยพี่น้อง
หวานปลาสวยเด้อพี่น้องเด้อ
มาตรฐานพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยนั่งนี่กะย่างพร้อมพี่น้องครับปิ้งพร้อมน้ำตาเนาะ
ปิ้งพร้อมลาบพร้อมก้อยพร้อม
ยอดเลยพี่น้องครับผมทุกรูปแบบเลยพี่น้องครับเมื่อนี้สำหรับปลาพี่น้องครับ
ครบชุด มื้อนี้เฮ็ดครบชุด
ทั้งฝานทั้งปิ้งพี่น้องครับ ยอดเลยเอา ยังไงพี่น้องมาเนี่ยเอา โอ้พี่น้องครับโอ้ยหลังจากซอยเรียบร้อยพี่น้องเขา
โอ้ย คือบ่มีมือใส่บัน
เด้อ
ต้องพวนจิตผู้ลง
จับให้ดิ เปิดกระดาษพี่น้องครับ
ท่าน กอง
ของต้นแดงอย่างนี้หมดแดง
เอามาเหมือนเลยละบ่บ่นั้นมันแดงว้ายมันสั่นแต่คนต้นหามเลย เอาทั้งใคร
พอแล้ว เบิ่งกระดาษบนดำมาดิ
โอ้ยมันบ่มีมันบ่มี
พี่น้องครับผมเบิ่งนะ โอ้บ่ลายไปไหนแล้วประธานเนาะ
บ่ไหลมาเลย
ครับผมเอาละซ้ำนี้ก็ได้
มันก็หายาก
แต่หายากจังหน่อยช่วงนี้ <laughs> ห้างบักไงพี่น้องครับ
ข้างนี้ก็มันก็
แม่บ่ค่อยมีเพิ่นว่า
เมียบ่มี
เอาพริกข้าวคั่วห่อหอมพี่น้องครับแต่ว่าหอมแล้วใส่ไปตั้งแต่ ส่งกระบดแดงกันล่ะพี่น้อง
เริ่มเติมเกลือ
โอ้
เกลือหน่อยนึง
เอาเติมเข้าไป ปลานิดนึงพี่น้องครับเอ้ยเนาะ
โอ้ยเริ่มนึง ขาดบ่ได้
อะไรเนี่ย
ราชาคิวรส
<laughs> ขอบชอบของครอบครัวพี่น้องครับไปถามว่าเฮ
เติมนิดนึง้
ย ฝานสวยพี่น้องครับสุดยอดเลย
อันนี้ ขันบ่ได้ ช่วยนี่เขาขันบ่ได้
ครับผม ปกติเนี่ย ส้มนี่ครับส้มบักหน้ากับส้มมะแดงต่างกันยังไงครับมันแตกต่างกันปะ
มันบ่เข้ากัน
โอ้ครับใส่
แต่ว่า มันเข้ากันอยู่ในหม้อ
ครับใส่บักหน้าบ่จะเข้าไปได้บ่คือมะแดงเนาะ
ครับผม
ถามว่าบ่ค่อยกินพี่น้องครับ
ใส่บักนาว กับใส่หมูแดงใส่หมูแดงมันสิแข็งนะท่าน
ยอดเลย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สำหรับเมนูเด็ดพันธา
เรียบร้อย ของชอบของครอบครัวอยู่
พี่น้องครับฝานปลาสวยพี่น้อง
วงแหวนพี่น้อง มื้อนี้
โอ้ยสุดยอดเลยคิดฮอดพอสมบูรณ์เด้พี่น้องครับ
เพิ่นเฮ็ดหน้าเหลือไปฮะ
ยังบ่แล้วอยู่
ว่า
<laughs> แต่บ่ไปยังจะกลับไปเพิ่นกิน
แต่ว่ากินเพียก็ได้ดอกเนาะ
ครับผม เบิ่งแน่พี่น้องครับสุดยอดเลยพี่น้อง ฝานพี่น้องครับเพิ่นเอิ้นว่าฝาน อันนี้เมนูพวกนี้นี่เอ็ดแบบง่ายๆแล้วครับเนาะ
ครับผม
ขั้นตอนบ่หลากหลายพี่น้องครับใส่พริกข้าวคั่วหอมเลยสุดยอดแล้ว
ก็แล้ว
สมัยแต่เก่าคือพอถาว่าละมดกินแนะนำเลย
นั่น
ข้ามาปลาซอยอ่ะ
เห็นแต่หัวฟ่วงลัง
เฮ้ยเบิ่งไปน้องครับผมอันนี้หัวพี่น้องครับในหัวปลาซอยนี้
หัวย่างอย่างเดียว
ก็คือเขาจะมีลักษณะคือความมันเนาะ
ครับผม
จะมันจะแซ่บพี่น้องครับผมสำหรับหัวปลาสอยพี่น้องครับเพื่อจะบ่ถิ่มได้พี่น้องครับนี่เสียบไม้เลยเนี่ย
ปัจจุบันเนี่ยเอาลาบปลาสอยยังไงคือยัง
ยำเลยนะ
บ่เห็นนั่น ซอยบ่เห็นเห็ด อันนี้ผมมีหลักฐานยืนยันได้
ว่าผม อันนี้คือสูตรแบบโบราณโบราณ
ครับผม
หวานปลาสอยเนาะ
แต่ว่ามันมีหลายอย่างผมบ่มีเปลี่ยนที่พร้อม
<laughs> แต่ว่าเมื่อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องครับผมสำหรับการบันทึกแหนเวลาเนาะ
ครับผมเขาบ่ได้กินแล้วเพราะว่า
ปูปลานาเหนียวก็ถือว่าพออยู่ได้กินพี่น้องครับ
เขาไปหานั่น มันบ่ทนนะ
ครับผมเพราะว่าพี่น้องเพิ่นมาหาผู้ใดก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้
ครับ
เนาะ
นั่น
เอาพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำกันสักก่อนเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะแต่ติดตามคลิปหน้าคลิปไหนเนาะ
ครับผม ติดตามไปเรื่อยพี่น้อง
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไม่ทันดีพี่น้องครับ
ครับผมสวัสดีครับ